งั้นแม่ขอแต้มหน่อยค่ะลูกขอแต้มมือนิดหนึ่งสองมือเลยค่ะลูกเอาเลยค่ะ จะถามอะไรแม่
ติด
ถ้าถามว่าดวงดีอยู่ไหมแม่ก็ยังบอกว่าดวงดีอยู่เลยลูก
เนี่ยอยู่ๆมันช็อกเลย
ครับ
ดีมาตั้งสี่สิบเอ็ดแล้ว
อยู่ๆ
ครับ
ไปเข้าฉากพระเจ้าตากคนนี้ไปลองชุดดู
อืม อ่ะตอนนี้ตอบมาตรงๆครับ
ครับ
เมื่อวาน
ตอนนี้มีภรรยากี่คนครับ
คนเดียวครับ
ไม่เข้าฉาก
ฮะ
คนเดียว
พระเจ้าตากที่
มีคนเดียวแล้วมีคนแอบไหมเนี่ย
ที่มันขอไว้ทุกทีไม่ได้แล้วนะ
ไม่มี
ฮะเอาเปิดท้องแม่จะดูไฟ
มัน เขาเรียกแกไปบอกพระเจ้าตาก
ดูตรงหน้าอกเปิดขึ้นไปเลย
ตกใจ ไม่ได้แค่มันมาแล้วมันไม่ได้
นั่นน่ะลูกหน้าอกเห็นไหมล่ะน่ะ
เขาบอก
ตรงเนี้ยลูกเห็นไหมเห็นไฟไหมน่ะนี่นี่นี่อ่าน่ะตรงมือมา นั่นน่ะลูก
ได้ว่าพ้นโทษ
เนี่ย
แม่นั่นเม็ดหนึ่งนั่นเม็ดหนึ่งบนข้างบนเห็นชัดไม่ใช่ลูก
เด็กคนนี้
อ่ะลูกขยับมานี่เดี๋ยวแม่จะให้นะแม่ตรงนี้ค่ะลูก
กระหนกเนี่ย
เนี่ยตรงนี้มีมีมีความลับกับลูกมากเลยนะลูกนะ
ครับ
ได้
นี่
ครับ
จะมาแล้วก็
อืมไปละ
คือคุณจะท่าเมื่อวานนี่
นี่เป็นลูกหลานปู่ตาก
ตอนโทรมาบอกเลยเข้ากล้องแล้ว
อดีตชาติเป็นนักรบแต่ชาตินี้ไม่สมหวังเลยนะเกี่ยวกับการงานนะ
ครับ
ปัจจุบันทำงานอะไรอยู่คะลูก
เอ่อออกมาทำธุรกิจส่วนตัวรับเหมาก่อสร้างอยู่ครับ
อืมลุ่มลุ่มดอนดอนนะลูกนะ
อ่าฮะ
ลุ่มลุ่มดอนดอนแต่ถามว่าก็ก็ยังถือว่ายังกลับก็ยังดีอยู่นะดีตั้งสี่สิบเอ็ดแต่ว่า
ครับ
มันไม่ปุ้งจู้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 อย่างเงี้ยลูกนะคะลูก
ครับครับครับ
อายุเท่าไหร่จะประสบความสำเร็จปู่บอกอีกทีดิ ลูกตั้งหลักมาตั้งแต่สี่สิบเอ็ดไปถึงสี่สิบเก้า ลูกจึงจะมีทุกสิ่งทุกอย่างสิ่งที่ลูกมุ่งมั่นปรารถนาสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่อยู่ในคาใจลูกจะสำเร็จแต่ณตอนนี้ลูกติดแรงบนครับ แกเป็นไหมลูกอ่ะแม่จะบอกง่ายๆนะ
ครับ
ซื้อหมูนอนตองสักสักชิ้นหนึ่งไก่สักตัวหนึ่งเป็ดสักตัวหนึ่งส้มสักห้าใบมะพร้าวอะไรอย่างเงี้ยแก้กลางแจ้งว่าหากลูกข้าพเจ้าติดแรงบนอะไรก็ขอให้แก้ติดแรงบนปัจจุบันนี้ลูกจะได้งานใหญ่จะได้ไม่ได้จะได้ไม่ได้ก็หลุดนะลูกนะ อืม เป็นอย่างนั้นไหมลูก
ครับ
อ่าเพราะฉะนั้นอยากอยากได้งานใหญ่ไหมลูก
อยาก
เอาไปแก้บนก่อนแล้วลูกจะมีงานใหญ่เข้ามาแน่นอน
ทำเรื่องกับธนาคารไว้
ธนาคาร
ว่าผมจะกู้เงินสามล้าน
ลูกต้องร้องลิเกปวดนะลูกนะ
ผ่านไหม
ต้องร้องลิเก
อ่ายังตอนนี้ยังไม่ผ่าน
ไม่ไม่ใช่ลูกจะถามแม่ผ่านไหมใช่ไหม
ครับครับ
แม่ตอบได้เลยโอกาสผ่านน้อยน้อยก็คืออาจจะไม่ได้ถึงสามล้าน
ครับ
อาจจะลดจากสามล้านลงไปถามว่าได้ไหมได้แต่อาจจะได้ไม่ถึงแต่ณวันนี้ลูกเอาปาฏิหาริย์เข้ามาช่วยถามว่าได้ไหมแม่ตอบได้เลยอายุเท่าไหร่
ครับ
อายุห้าสิบ ห้าสิบสี่เข้าห้าสิบห้าค่ะ
ถ้าถามปัจจุบันนี้ดวงดีไหมแม่ตอบได้ว่าดวงไม่ค่อยดีลูก
แล้วก็
ผ่านมาประมาณ เดือนนี้เป็นเดือนที่ห้าหรือที่หกไม่ค่อยดีมาตลอดการค้าขายก็ ลงไปเยอะใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
อ่าทีนี้อายุลูกก็มาสังขารก็ไม่ค่อยดีซะด้วยนะคะสังขารก็รู้สึกว่าปีนี้ค่อนข้างจะค่อนข้างออดออดแอดแอดเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่เรื่อยนะลูกนะอ่าปวดขาข้างไหนตอนนี้ลูกด้านนี้ใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่านะลูกเพราะนั้นลูกต้องมาล้างหนี้กรรมหน่อยนะมาอาบน้ำมนต์หน่อยคนที่เสียชีวิตไปเป็นใครคะลูก
พ่อค่ะ
อ่า เดินหลังไม่ตรงเท่าไหร่นะคะลูก
ค่ะ
ลงออกค่อมๆนิดนะ
ใช่ค่ะ
อ่า งั้นลูกทำบุญอุทิศทานบุญให้เขาหน่อยนะลูกนะ
ค่ะ
ตักบาตรทำบุญให้เขาอาบน้ำมนต์ไม่เสียเงินหรอกนะลูกแม่จะทำให้
ใช่ค่ะ
<laughs> พอเห็นแล้วคุยด้วยน้ำตาเลยคือคือแล้วแต่จะทำบุญบาทครึ่งบาทสิบบาทสลึงหนึ่งอะไรแล้วแต่ไปทำบุญกับเดี๋ยวก็เจ้าภาพกันรวมกันทำบุญกันไปหรือไม่ทำอนุโมทนาเราก็ได้บุญเพียงแต่เราคิดอานิสงส์ก็เกิดลูกเมื่อเราศรัทธาอานิสงส์เกิดทันทีนะลูกนะเพราะการศรัทธาก็คือว่า จิตลูกทำบุญมาเยอะลูกเป็นคนใจบุญนะทำบุญมาเยอะแต่มักจะบางทีน้อยใจว่าทำไมกูทำบุญมาตั้งเยอะกูทำไมไม่เคยได้อะไรสิ่งที่มันที่รู้สึกมีความสบายใจหรือว่ามีความที่ว่าที่ฉันลำบากเนี่ยทำไมบุญนี่ไม่มาช่วยฉันเลยใช่ไหมเคยบ่นอย่างนี้ใช่ไหมลูกเคยท้อขนาดนั้นเลยเหรอลูกเหรอ
ใช่ค่ะ อืมท้อจนแบบ คืออยากจะหนีไปอยู่คนเดียวทิ้งทั้งแม่ทั้งลูกทั้งอะไรที่เลี้ยงไว้
อืมคว่ำอะไรคว่ำได้แต่ลูกจะไปคว่ำเทพคว่ำพรหมอ่ะไม่ได้หรอกท่านเป็นเทพท่านเป็นพรหมท่านเป็นเทพเทวดาเอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระเจ้ายะไตยะเมตตาพระสยามเทวราชเหนือกว่ามนุษย์มหัศจรรย์คือองค์เทพนะลูกนะเพราะฉะนั้นเราเดินสายกลางพระพุทธเมตตาการเสริมเสริมเนี่ยมันไม่ได้เป็นเสียหายอะไรการเสริมก็เสริมเพื่อเพื่อเป็นสิริมงคล
ใช่ค่ะ
เพื่อให้เป็นสิริมงคลกับเราไม่ใช่เสริมแล้วเราจะต้องไปเป็นร่างทรงร่างทรงอะไรไม่ใช่อย่างตัวแม่เองก็ไม่ใช่ร่างทรงลูกนะแต่ว่าเนี่ยคุยกับลูกด้วยจิตคุยด้วยด้วยเราไม่เคยเจอกันมาเลย
เหตุของผิวมีปัญหา สาม สัปดาห์ของผิวที่ดีขึ้น ผู้ชาย เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ผู้หญิง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยอมรับว่าต้องใช้โมแรงกาบายจูบี้เซรั่มสกัดเข้มข้น
เราไปดูคนแรกของผู้ที่ใช้โมเรนกา
เชื่อไหมคะว่าพลอยอายุสามสิบกว่าแล้ว แต่พลอยยังดูเด็ก ดูอ่อนกว่าวัย และทุกวัยก็ใช้ได้
มอแรงก้าเด็กใช้ได้
มอเรนก้าช่วยให้ผิวพลอยอ่ะ ใส ไม่กลัวแดด
สวยจริงนะ
ลองใช้ดูสิคะ
และอีกหลายๆคนกว่า สามพัน คนที่ใช้โมเรนกาอย่างต่อเนื่อง
ไอ้เคยไปดูไอ้เคาน์เตอร์ที่ราคาที่หลายๆพันนะนะแต่พอมาใช้ตัวนี้เปลี่ยนใจเลย นะครับลอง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 ไม่ต้องเชื่อผมลองเอาไปใช้ดูนะครับสักสองหลอดนะสังเกตดูเลยว่ามันชัดเจนจริง
เมื่อตอนสาวๆอ่ะเขาสวยกว่าเขาสวยกว่าเราอีก แต่ทุกวันนี้กล้าพูดได้เต็มปากเลย ตั้งแต่มาใช้โมเลกาเนี่ยเราสวยกว่าเขา
สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับผมประวิตร ปิยะภัคพงศ์ครับช่วงพลิกชีวิตกับแม่ชีหลวงดาช่วงนี้นะครับคุณผู้ชมวันนี้ ต้องขอบอกคุณผู้ชมไว้ก่อนนะครับว่าบางครั้งเทปเรารีรันตอนเที่ยงคืนตอนตีหนึ่งตีสองเนี่ยบางบางครั้งคุณโทรเข้ามาเนี่ยบางทีเราเราไม่ได้ออกสดนะฮะมีการรีรันเพราะนั้นเราเข้าใจนะครับผมเข้าใจว่าทุกคนก็มีความทุกข์นะครับแล้วก็ คือทุกคนต้องตั้งสติหน่อยนะครับไม่ใช่ว่า โทรมาตีสองแล้วอยากไปพบแม่ชีนะครับจริงๆแล้วคุณต้องตั้งสติหน่อยนะครับในการที่จะโทรเข้ามาเรารู้ ว่าคุณมีความทุกข์เรารู้ว่าคุณ หลายๆอย่าง นะครับ เพราะฉะนั้นผมอยากจะบอกอทุกคนที่ดูรายการนี้ก่อนนะครับว่าถ้าเกิดตีหนึ่งตีสองตีสามเนี่ยถ้ามีการรีรันหรือว่า on air ไปเนี่ย จดเบอร์ไว้แล้วก็โทรมาถามช่วงเช้าดีกว่าไม่งั้นอารมณ์จะหงุดหงิดกันเบาๆนะครับถามทางบ้างหาว่าทางรายการกีดกันแม่ชีบ้างไม่ให้เราไปพบบ้างเพราะนั้นไม่มีหรอกครับคุณไปเองได้เลยครับอยู่สามโคกหลังมหาลัย ธรรมศาสตร์ตรงนี้ครับ ผมอยากจะบอกคุณผู้ชมไว้ก่อนนะครับรายการนี้ที่ทำขึ้นมาเนี่ยนะครับทางรายการเราไม่มีรายได้จากตรงไหนนะครับที่ทำขึ้นมาเนี่ยอยากช่วยพวกเราที่มีปัญหาเรื่องชีวิตน่ะทำธุรกิจมันก็ล้มเหลว มีครอบครัวมันก็ มีเมียน้อยบ้างไม่ประสบความสำเร็จบ้างลูกไปทำแท้งบ้างทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดปัญหาเกิดปัญหาขึ้นเพราะปัญหาของสังคมนะครับถ้าคุณมีความศรัทธามีความเชื่อเชื่อมั่นปาฏิหาริย์เกิดกับคุณเราถึงได้ทำรายการพลิกชีวิต แต่ถ้าเกิดคุณไม่มีความศรัทธาไม่มีความเชื่อมั่นคุณมีความงมงายก็ไม่ต้องโทรเข้ามานะครับแล้วก็ไม่ต้องโทรเข้ามาสอบถามด้วยว่าบ้านแม่ชีอยู่ตรงอะไรตรงไหนไม่ต้องโทรถามนะครับ ที่เราทำเราอยากช่วยคนหลายคนที่ไปมาแล้วประสบความสำเร็จเมื่อวานผมไปมา นักธุรกิจเป็นร้อยล้านพันล้านเนี่ยไปสร้างพระองค์เบลเลอร์เป็นร้อยร้อยล้านเป็นสิบล้านยี่สิบล้านแต่มาหาแม่ชีให้ทำอะไรครับถอนของ คือให้เราเห็นแล้วเห็นสัจธรรมในรายการนี้นะครับคือคือเราได้ทำตรงนี้เราเห็นว่าเออ เมื่อกี้คุณพลอยบอกไปแล้วว่าครั้งที่แล้วที่มีอยู่ท่านหนึ่งนะครับขอเบอร์ด้วยนะครับจะไปช่วยกันถางหญ้าขนาดเราทำวันนี้ต้องไปช่วยกันถางหญ้าเลยครับแต่คนที่ไปทำบุญเยอะๆเนี่ยต้องกลับมามองเหมือนกันว่าเอ๊ะตอนที่คุณทำบุญเยอะๆเนี่ยคุณงมงายหรือเปล่า รายการเราไม่มีคำว่างมงายนะครับถ้าคุณไม่ศรัทธาคุณไม่มีความเชื่อคุณไม่ต้องโทรมานะครับปาฏิหาริย์มันไม่เกิดกับคุณหรอกน้องๆที่เขาคุยกันไปแล้วเนี่ยเขามีความศรัทธาความเชื่อนะครับวันนี้ผมก็มีแขกรับเชิญนะครับมาคุยกับน้องอีกท่านหนึ่ง น้องท่านนี้ เป็นน้องที่จบมาใหม่ มีการ เขาเรียกว่าจบทางด้านเรื่องของการเขียนเว็บไซต์ในเรื่องของคอมพิวเตอร์ เราไปคุยกับเขาดีกว่านั่งรอนานแล้วนะผมไม่ได้ว่าท่านคุณผู้ชมนะแต่ถ้าใครทำอย่างนี้ไม่ดีครับขอปฏิเสธครับสวัสดีครับน้องชินภัทรสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่า
สวัสดีครับ
นี่น้องคนนี้ จบ เกี่ยวกับเรื่องของจบทำงานเกี่ยวกับเรื่องของอะไรนะ
อ่าคอมพิวเตอร์ครับแล้วก็เขียนเว็บไซต์
คอมพิวเตอร์ เขียนเว็บไซต์ คือตอนนั้นฝึกงานมา
ครับ
ฝึกงานมาน้องเขาฝึกงานมาก็จริงๆน้องเขาเป็นคนชอบธรรมะอยู่แล้วตั้งแต่เด็กหรือเปล่า
โอเค ชอบครับ เออก็ตั้งแต่บวชนะครับ
ตั้งแต่บวช
ใช่ครับ
บ้านอยู่ไหนคนชอบธรรมะเนี่ย บ้านอยู่ไหนนะบ้านอยู่ไหนนะ
บ้านอยู่อยุธยา
นะคนอยุธยาเขาบอกคนอยุธยาเพราะเพราะคนอยุธยาเนี่ยต้องบอกว่าของแม่ชีเนี่ยท่านนับถือคือ อู่ทอง
ครับ
อู่ทองนี่คือใครเออเรามาคุยกัน
ก็เป็นพระเจ้าแผ่นดินที่ก่อสร้างกรุงศรีอยุธยาเป็นองค์แรก
องค์แรกใช่ไหมทำ
ครับใช่ครับ
หลายครั้งที่เราไปที่สำนักแม่ชีอ่ะเขาบอกว่าทำไมแม่ชีถึงศรัทธาในตัวของพ่อปู่อู่ทอง เพราะว่าเป็นคนแรกใช่ไหม
ครับ
ที่ที่สร้างกรุงศรีอยุธยา
กรุงศรีอยุธยาครับ
ถ้าไม่มีท่านทุกวันนี้ก็คงไม่มีกรุงรัตนโกสินทร์แล้วเราคงไม่ได้มายืนหน้ากันตรงนี้หรอกครับมันก็คงเสียดินแดนให้พม่าไปแล้วเสียหลายครั้งแล้วเหมือนกัน
ใช่ครับ
อืมเอ้าเรามาคุยเรื่องของเราดีกว่า ตอนที่รู้จักแม่ชีนะ รู้จักได้ยังไง
ก็จะมาคุยงานกับพี่ทางพี่พลอย
อ่า
ทางคุยเรื่องเกี่ยวกับเว็บไซต์เกี่ยวกับทำทัวร์ธรรมะ
อ่าฮะ
พอดีพี่พลอยก็ลองลองแนะนำว่า ลองไปนั่งสมาธิกันไหมเพราะเพราะรู้ว่าผมชอบทางนี้อยู่แล้ว
อือฮึ อืม
ก็เลยลองไปดูครับ
ไปหาแม่ชีแม่ชีฟันธงเลยว่าเป็นยังไง
มันทงว่า
ดวงปิดเหรอ
ดวงปิด
<laughs> คุณผู้ชม
ดวงปิดครับ
ผมชอบมากเลยนะคำว่าดวงปิดเนี่ยอายุยังน้อยๆแต่ดวงปิดน่ะมันเพราะอะไรทำไมถึงดวงปิด
เพราะอะไรล่ะครับ
อืมพอรู้ไหม
แม่ชีก็บอกมาว่า
อืม
เราอาจจะพลั้งพลาดไปลบหลู่ครูบาอาจารย์ของคนอื่น
อืม ครับ อืม
โดยที่ไม่ได้ตั้งใจ
อื
ครับ
มอันนี้มันก็เคยมาปิดเราไว้
ใช่ครับ
จากจะได้งานฝึกงานเสร็จปุ๊บจะได้งานก็ไม่ได้
ก็ไม่ได้ครับ
อืมอยากจะทำงานก็ไม่ได้อีก
ก็ไม่ได้
คือมันมีมันมีอุปสรรคกั้นไว้ตลอด
ไม่ใช่คือที่เจอเนี่ยไม่ไม่ใช่เคราะห์ใหญ่
อ่ามันเป็นยังไง
เพียงแต่เป็นเหมือนนิดๆหน่อยๆเป็นเคราะห์เล็กเคราะห์น้อย
อืมรู้สึกหงุดหงิดไหม
มา ทำให้หงุดหงิด ทำให้หงุดหงิดหัวใจ
<laughs> ทำให้หงุดหงิดหัวใจคุณผู้ชมเคยเจอปัญหาเหมือนน้องเขาไหมทำให้หงุดหงิดหัวใจ
ใช่ครับ
แล้วตัดสินใจยังไงถึงได้เข้าไปหาแม่ชี
ก็ ตอนแรกบอกตรงๆว่าจะลองดู
อืม ลองดูก่อน
ลองดูก่อน
อืม
อลองดูครั้งแรกเราก็มีพื้นฐานทางด้านสมาธิมาบ้างก็เลยลองดูลองนั่งดู
ครับ
ปรากฏว่าพอลองไปลองมาเอ๊ะ พลิกชีวิตจริงๆครับ
อ้าวมันพลิกยังไงไหนลองบอก
ก็คืออย่าง จู่ๆก็มีคนมาถามว่าได้ข่าวว่าทำเว็บไซต์ ทำเว็บไซต์
<laughs>
ก็เริ่มป้อนป้อนงานมาให้
อ๋อ
ครับก็เขาก็เริ่มป้อนงานมาให้ตอนนี้
ก็เริ่มรับเรื่อยๆ
รับเรื่อยๆ
รับเรื่อยๆเพราะนั้นคุณผู้ชมท่านใดที่มีงานเว็บไซต์ก็ติดต่อน้องเขามาได้นะครับทีนี้มาถามอีกหน่อยว่า เรางมงายไหมไปเนี่ยเหมือนกับเราเป็นงมงายเรายังวัยรุ่นยังหนุ่มๆเพิ่งจบมาอย่างเงี้ยมันเหมือนงมงายไหม
ตอนแรก
อ่า
ตอนแรก ที่ยังไม่เจอทางทางด้านธรรมะก็คิดว่าเอ๊ะจะไป
ใช่
งมงายหรือเปล่าตอนแรกคิดว่างมงายเลยแหละ
อืม
มีการถอนคงถอนของจะไปโดนกันได้ยังไงของ
<laughs> ใช่ไหม
ใช่ครับตัวของตัวเราจะไปโดนได้อย่างไร
เออไปรู้ได้ไงว่ามันโดนของ
พอ ครับพอมาเจอทางทางนี้แล้วโอ้โห
เป็นไง
ของจริงครับ
เห็นบางคนนี่นะ รวยนะครับคุณผู้ชมคนบอกไปกับน้องเจอน้องครับบางคนนี่โอ้โหแม่ค้าตลาดไทยคุณผู้ชมเข้าได้เลยหลายคนเป็นลูกศิษย์แม่ชีนะครับหลายคนวันนั้นโดนตบของมาทองออกมาเป็นแผ่นเลย ผมเนี่ยนึกว่าของปลอมฮะเอากล้องจับดูเลยนึกว่าแม่คนจะเล่นแม่แม่ชีจะเล่นกลแต่เป็นยังไงเห็นออกมา
โอ้โหไม่ใช่ไม่ใช่เล่นกลแล้วครับ
ครับใช้ใบพลูกันเยอะ
ใช้ใบพลูธรรมดานี่แหละครับ
เออพูดถึงเราก็โดนตบใบพลูเนี่ยเป็นอะไร
อ๋อผมผมโดนตัดอำนาจของไฝมีไฝไม่ดีอยู่ครับ
อืม อือ
แม่ชีก็เลยจี้ไฝทั้งทั้งที่แม่ชีท่านจะมีกริดอยู่
อืม อ่า
ท่านจิ้มมาพอดีผมมีไฝตรงข้างหัวนม
อืม อือ
ซึ่งผมเองยังไม่รู้เลยว่ามี
<laughs>
แม่ชีก็ชี้มาทั้งทั้งที่อยู่ในเสื้อครับ
อืม
ไม่ทราบว่าท่านรู้ได้อย่างไรเหมือนกัน
อืมท่านก็บอกว่ามีไฝต้องตัดไฝก็เลยไปตบใบพลูแล้วตัดไฝ
ครับ ครับตบใบโพครับ ตัดพลังของไฝไม่ใช่ว่าตัดแล้วไฝจะหลุดออกนะครับไม่ใช่
อืม <laughs> มันเป็นยังไงหลังจากตัดไฝมันทำให้อะไรเราเปลี่ยนไปไหม
รู้สึกว่า จิตใจเราล่ม และโล่งขึ้น
อืม อืมมันนิ่งขึ้นไหมมันนิ่งสบายขึ้น
มันนิ่งขึ้นครับรู้สึกว่า นั่งสมาธิแล้วไม่เบื่อ
อืม
อยากจะนั่งไปเรื่อยๆเลยครับ
อื มครับคุณผู้ชมครับนี่แหละครับ การที่คนเรานั้นได้มีโอกาสมีทางรอดนะครับไม่ใช่ว่าเราจะมัวแต่ดูดวงนะครับดูดวงดวงดวงดูดูตลอดแต่ไม่เคยแก้ไม่เคยตัดไม่เคยรู้เลยว่าวิธีการแก้มันเป็นยังไง วันนี้รายการพลิกชีวิตเนี่ยเราอยากให้คุณผู้ชมนั้นได้มีโอกาสแก้ได้เจอชีวิตจริงๆนะครับเอาอย่างนี้นะครับคุณผู้ชมเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยครับที่ผมจัดรายการจัดเนี่ยไปดูภาพ วี ที อาร์ กันเลยว่ามีแฟนๆรายการในช่วงบ่ายมีสองช่วงช่วงเช้าช่วงหนึ่ง
ครับ
มีช่วงบ่ายอีกช่วงหนึ่ง
ครับ
นะฮะไปดูที่ช่วงบ่ายรอบดึกเนี่ยนะครับมีอะไรบ้างไปดู วี ที อาร์ กันเดี๋ยวเราบรรยายให้ฟังว่ามีใครมาบ้างแล้วก็เข้ามาคนที่มาทำพิธีก็คือแฟนรายการทุกคนนะครับที่ดูรายการพลิกชีวิตแล้วโทรเข้ามาในเบอร์ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด ศูนย์ แปดเนี่ยหกหนึ่งห้าห้านะครับโทรเข้ามานะครับอ้าวขอ วี ที อาร์ ดูซิ ว่ามีใครกันบ้างนี่ อันนี้ก็จะมีน้องๆนะครับแฟนรายการที่อยู่ชลบุรีบ้างบางคนอยู่ระยองนะอยู่ระยองนะครับอย่างเงี้ยอยู่ระยองมาจากระยองเลยนะครับนั่งรถมาเลยนะครับอันนี้ก็คือน้อง นะครับที่เข้า นะครับอันนี้ก็คือน้องชินภัทรที่เข้ารายการมานะครับ อันนี้ก็คือทุกคนที่ร่วมกันตอนเย็น
ครับใช่ครับ
นะฮะ ตอนเย็นกับตอนกลางวันเนี่ยมีความรู้สึกต่างกันไหม มีความรู้สึกของเราต่างไหม
เอ่อ ผมว่าไม่ต่างนะเพราะแต่แต่ตอนกลางวันจะมีการเลี้ยงพระ
อืม อืม
ครับ
อืม คือตอนวันได้มีโอกาสได้ถวายข้าวพระ
ใช่ครับถวายใช่ครับ
ได้ทำบุญกับพระ นะครับแต่ตอนกลางคืนเนี่ยก็ไม่มีพระก็ใช้พระพุทธเมตตาทันใจเนี่ยองค์ขาวๆที่เห็นเนี่ยองค์ใหญ่มากนะฮะคุณผู้ชมว่าพระองค์นี้เป็นพระที่ศักดิ์สิทธิ์มากยังไม่ได้มีการ
ครับ
เบิกเนตรจะมีการเบิกเนตรวันที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าที่ขึ้นที่หน้าจอครับยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้านะครับวันนั้นคือเป็นวันพิธีบูชาพ่อปู่อู่ทองกับแม่ชีหลวงดานะครับ วันนั้นไปกันมีดาราไปมากมายนะครับ ดาราที่ไปทำอะไรรู้ป่ะ
ครับไปทำอะไรครับ
เขาไปแก้บน
อ๋อ
อืมบางคนก็เป็นลิเกบางคนก็เป็นตลกบางคนก็เป็นนักร้องคุณผู้ชมไม่ต้องแปลกใจนะ น้องไม่ต้องแปลกใจนะไปเจอดาราบางช่องใช่ไหม
ครับ อ๋อ ครับ
อ่า
พอพอจะบอกได้ไหมครับมีใครมั่ง
มีเยอะแต่คุณผู้ชมครับอย่าไปซีเรียสมากกับคนเหล่านี้นะครับเพราะว่าเขาไปเนี่ยเขาก็ไม่รู้จักเราเขาก็ไปในสิ่งที่เขาต้องการนะครับบางครั้งถ้าเราเจอครั้งแรกอาจประทับใจในจอแต่เข้าไปอีกครั้งเนี่ยบางครั้งมันต่างกันแล้วเขาอาจจะไปยกมือไหว้เราคือความเป็นดารานะถ้าเป็นรุ่นน้องแต่ควรจะมีสัมมาคารวะบ้างนะครับคุณเป็นดาราเป็นดาราของประชาชนเจอผู้คนก็ต้องมีการยกมือไหว้ทักทายกันบ้างนะครับ
ครับ
อยากจะบอกหลายคนเหมือนกันคนที่เป็นดาราที่เข้ามาหาแม่ชีเนี่ยถ้าได้ดีแล้วอย่าลืม
ครับใช่ครับ
เหมือนน้องๆเนี่ยน้องๆนี่ไประเบิดดงมากี่ครั้งละ
เออผมไปมาสี่ครั้งแล้วครับ
สี่ครั้ง
สี่ครั้ง
ได้ข่าวว่า อ่าอันนี้อันนี้น่าจะเป็นคนที่แล้วนะฮะที่ว่าไม่มีไม่มีตังค์เลย <laughs> ไม่มีเงินเลยนะฮะอันนี้เข้าไปอีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้ก็มาจากชลบุรี
ครับผม
นะฮะมาจากชลบุรีกันมาเข้าพิธีนี้นะครับ หลายคนที่มาเนี่ยมาด้วยความศรัทธานะกลับบ้านห้าทุ่มพอมาเริ่มตั้งแต่ประมาณสักสองทุ่มได้ไหม
ครับใช่ครับ
สองทุ่มสามทุ่มสี่ทุ่มห้าทุ่มประมาณสองชั่วโมงนะครับ ก็จะ เลิกพิธีนะครับระหว่างที่ทำเนี่ยตั้งอธิษฐานจิตไว้ว่าไงอ่ะครั้งนี้
เอ่อ กรรมใดที่เคยล่วงเกินต่อผู้อื่น
ครับ
ไม่ว่าจะตั้งใจและไม่ตั้งใจเนี่ย
ครับ
ขอให้ท่านทั้งหลายเนี่ยอดโทษให้ด้วย
ครับ
ครับแล้วก็ขอให้เปิดดวงให้ข้าพเจ้าด้วย
อืม ครับ อ่า
มันก็เลยเริ่ม ดวงเริ่มเปิดจริงๆเปิดจริงๆครับ
เออ ครับ อ๋อหลังจากนั้นแล้วที่เราตั้งใจคือระหว่างจุดเทียนเนี่ยต้อง
ต้องตั้งจิตอธิษฐาน
อืม
ยิ่งยิ่งสมาธิดีเท่าไหร่เนี่ย
ครับ
ผลตามมาก็จะยิ่งแจ่มชัดยิ่งไวขึ้น
ไวขึ้น
ไวขึ้นบอกได้ตรงๆว่าไวขึ้นจริงๆครับข้ามคืนจริง
อืม ข้ามคืน อืมทีนี้ คุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่าหลังจากที่เข้าพิธีนี้ได้ข่าวว่ามีคนที่เคยสมัครงานไว้
ๆครับ
เริ่มมีคนโทรเข้ามา
เริ่มโทรเข้ามาครับตอนนี้เราก็เริ่มไม่ว่างแล้วฮะ งานก็โหโทรโทรโทรมาตามโทรมาตาม
เขาบอกว่านี่แหละครับคุณผู้ชมไม่ต้องเชื่อผมนะแล้วไม่ต้องเชื่อน้องเขานะครับถ้าอยากรู้นะครับก็โทรไปศูนย์ แปด ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด หก หนึ่ง ห้า ห้าครับนั่นโทรไปถามได้เลยแล้วผมจะบอกคุณผู้ชมไว้ก่อนเวลาโทรเข้าไปอ่ะหลังเที่ยงคืนไปแล้วถ้าไม่จำเป็นก็อย่าโทรนะครับมันเป็นรีรันนะครับไว้เก็บไว้โทรตอนเช้าอารมณ์ดีอารมณ์แจ่มใส
ใช่ใช่ครับ
แม่ชีไม่ดูให้หรอกครับ
ครับตีหนึ่งตีสองแม่ชีก็หลับเหมือนกันครับ
นะครับ หลับแล้วเราก็หลับกันเหมือนกัน
เราก็หลับเหมือนกัน
ใช่เราต้องการคืออยากให้ทุกคนไปอยากให้ทุกคนได้พลิกชีวิต
ครับ
นะครับเราคุยกันแบบ สบายๆนะครับเรารู้ว่าทุกคนแบบ มีความทุกข์
ทุกคนมีครับ
อืม
ไม่ว่ายากดีมีจนขนาดไหนมีทุกคนครับแน่นอน
ฮะพอเรามีความทุกข์เยอะๆไหนลองอธิบายเวลามีทุกข์เยอะๆเราหาทางแก้ยังไงเมื่อก่อนก่อนเจอแม่ชี
เมื่อก่อนก่อนเดินไม่ชีกินเหล้าครับ
อืม
ต้องไปกินเหล้ากับเพื่อน ตังเราก็ยิ่งไม่ค่อยมีแต่ก็ต้องไปอาศัยกินกับเขา
อืม ตังค์ไม่มีก็อาศัย
อาศัยเขาไปกับอา
อืมแต่ตอนนี้ ตังค์ไม่มีแล้วทำไงได้ข่าวว่าตังค์ไม่มีตอนนี้ก็ไปบูชาเทียนแม่
ก็ไปบูชาเทียนครับ
เออแล้วเป็นไงเออได้ข่าวว่าตังค์ไม่มีแต่ไปบูชาเทียนแม่แล้วเป็นไง
บูชาเทียนแม่
อืม
ไม่ไม่ไม่ใช่เรื่อง เงินเรื่องทองที่มากมายนะครับ
ฮะ
เพียงแต่ กฎกติกาง่ายๆ
อ่า
บูชามากกว่าอายุแล้วหนึ่งบาทเท่านั้นเอง
อืม
เท่านั้นเองครับ
ครับตามอายุ
ตามอายุเท่านั้นเอง
อ๋อมากกว่าหนึ่งบาท
มากกว่าอายุหนึ่งบาท
อ๋อพอหลังจากนั้นแล้วก็ไปจุดห้าวันเจ็ดวันสิบวัน
ครับ คืออาทิตย์เดียวเนี่ย ไม่เห็นผลเนี่ยมาตัดคอทิ้งได้เลย
โอ้โห คุณผู้ชม
<laughs> มา
โอ้เมื่อกี้ดูภาพเพลินๆนั่งคุยกันข้างหลังคุยกันคุณผู้ชมคงไม่ได้ยินนะ
ผมผม
คือผม <laughs> เมื่อกี้ผมคุยกันไม่ได้ยินนะคุยกันเล่นๆครับนั่งคุยสนทนากันว่าคุณผู้ชมก็คงจะได้ยินภาพไปนะฮะคือน้องเขาเนี่ยเวลาเมื่อก่อนเนี่ย
คุยกันเล่นๆคุยกันเล่นๆครับ
ไม่มีตังค์
ไม่มีตังค์ครับกินเหล้า
กินเหล้า อ่าแต่เดี๋ยวนี้ไม่มีตังค์
ไม่มีตังค์
บูชาเทียนแม่ชี
บูชาเทียนดีกว่าครับดีกว่ากินเหล้าเยอะ
คุณผู้ชม เราขอเปลี่ยนกติกาใหม่นะครับรายการพลิกชีวิตเนี่ยอยากให้ทุกคนได้พลิกชีวิตจริงๆนะครับแล้วมาช่วยกันใครไม่มีตังมีตังน้อยอยากเข้าพิธีระเบิดดวงนะครับโทรเข้ามาเบอร์นี้แต่ต้องบอกว่ามาจากรายการพลิกชีวิตนะครับถ้าไม่ใช่มาจากรายการนี้ผมไม่การันตีให้นะครับแล้วแม่ชีอาจจะมีงานเยอะต้องถามน้องเขาแม่ชีไม่ค่อยไม่จะไม่ค่อยว่างเลย
ครับ
ที่ผมให้ทุกคนโทรเข้ามาจองก่อนเพราะว่าเราจะได้นัดให้แฟนรายการเนี่ยเข้าไปคุยกับแม่ชีตามคิว
ใช่ครับ ไปไปพร้อมๆกัน
คนคนที่คนที่ดูรายการหลายคนที่ไปคงจะรู้นะครับคงจะรู้แล้วสอบถามเบอร์สอบถามเส้นทางก่อนและที่สำคัญคือตอนนี้ใครบูชาเทียนแม่ชีน่ะนะครับ
ใช่ครับ
คุณเกิดยี่สิบห้าบวกไปอีกหนึ่ง
เป็นยี่สิบหก
ยี่สิบหกบาท
ไม่ใช่ผมว่าไม่ใช่เรื่องมากมายอะไรเท่าไหร่
ใช่
ยี่สิบหกบาทซื้อ
แต่อย่างน้อยก็ต้องสักหนึ่งหนึ่งสัปดาห์
ใช่ครับ
หรือว่าสักสิบเล่ม
ใช่ครับ
น้องก็บอกไม่เห็นผลตัดคอทิ้งเลย ถือมีดไว้ <laughs> แต่ว่าแต่ว่ามันเห็นผลจริงๆนะคุณผู้ชมเราต้องเราต้องมีความศรัทธาเนาะ
ครับ
อ่าอันนี้คือส่วนหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะบอกคุณผู้ชมว่าใครต้องการบูชาเทียนแม่ชีสำหรับรายการพลิกชีวิตกับแม่ชีหลวงดาตั้งแต่วันนี้จนถึงวันไหว้ครูนะครับเราอยากให้ทุกคนหลั่งไหลเข้าไปในงานนี้ เราจึงอยากให้ทุกคนพลิกชีวิตจริงๆนะครับเมื่อก่อนจะเป็นยังไงไม่เป็นไรแต่ต่อจากนี้ไปเราต้องอยู่กับปัจจุบัน
ใช่ครับ
นะครับ อายุสามสิบ เล่มละสามสิบเอ็ดบาทนะครับคุณใช้อย่างน้อยก็ประมาณสักสิบเล่มเห็นผลแน่ต้องตั้งจิตให้นิ่ง
ใช่ครับ
นะครับต้องตั้งจิตให้นิ่งอย่างที่น้องเขาบอกนะครับโทรเข้ามาสั่งจองได้แต่คุณต้องออกคุณผู้ชมต้องออกค่าส่งเองนะครับเพราะว่า อันนี้พิเศษเฉพาะแฟนรายการเท่านั้นนะครับเฉพาะแฟนรายการที่ต้องบอกว่ามาจากรายการพลิกชีวิตคนอื่นผมไม่ให้นะครับแล้วจะเบอร์นี้จะไม่รับสายคนอื่นยกเว้นแฟนรายการเรานะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับว่าใครต้องการระเบิดดวง น้องเขาไประเบิดดวงมาแล้ว ของดีที่แม่ชีให้มาอะไร
อ๋อได้ตะกรุดหลวงมาครับ
ตะกรุดหลวงเป็นยังไงบ้างได้ตะกรุดหลวงมา
ใช่ครับ อ่า ป้องกันภัยทุกอย่าง
อืม
ครอบจักรวาลจริงๆ
ครอบจักรวาล
ใช่ครับแล้วก็จะทำให้เราเหมือนมีอะไรเตือนเราก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์
อืม อ่าฮะ
ใช่ครับ เหมือนอย่างผมชอบขับรถต่างจังหวัดเนี่ย
อืม อืม
เวลาหลับในเนี่ย
อืม
ก็จะมีคนมาเหมือนมีคนมาเตือนเราอะ
อือหือ
ไม่ให้หลับ
ไม่ให้หลับ
ใช่ครับ
อืมแต่ขอโทษนะครับคุณผู้ชมกระซิบหน่อยกระซิบคุณผู้ชมหน่อยกล้องตัดมาหน่อยดิ <laughs> ไม่ยอมตัดเลยจะกระซิบคุณผู้ชมเออกระซิบหน่อยว่าตะกรุดหลวงเนี่ยนะ หมดแล้วครับ ผมยังไม่ได้เลยอะ แม่ชีบอกจะได้เฉพาะคนที่มีบุญเท่านั้นและที่สำคัญคือแม่ชีจะให้บูชาในวันที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าซึ่งงานนั้น มีงานแบบใหญ่มากนะครับมีงานใหญ่มากให้มากันยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าแต่ตอนนี้ใครที่เดือดร้อนอยากพบแม่ชีจริงๆโทรเข้ามาได้ในเบอร์นี้ใครอยากระเบิดดวงตั้งแต่นี้ไปนะครับโทรเข้ามาเราจะให้ไปทุกวันแหละครับ นะครับจะไปบาทสองบาทสามบาทห้าบาทตามที่แม่ชีพูดไปไม่มีปัญหานะครับแต่ใครอยากเป็นเจ้าภาพก็คุยต่างหากนะครับอันนี้เป็นเจ้าภาพหมายถึงว่าไปร่วมกับเขาเหมือนกับน้อง
ครับ
แต่เข้าบ่อยหน่อย
เข้าบ่อยอาศัยเข้าบ่อยครับอาศัยเข้าบ่อย
น้องเข้าฟรี <laughs> ก็ว่าเป็นนักมวยอาศัยแยบบ่อยหน่อย
ใช่ครับต้องโดนสักดอกนะครับ
ต้องโดน
ต้องโดนสักดอก
<laughs> ผมประทับใจว่าแยบบ่อยหน่อยมันต้องโดนบ้าง
ใช่ครับ
เอ้าสุดท้ายแล้วฝากอะไรบ้างไปคนทางบ้าน
อ่าฝากครับ
อืม
ปกติเนี่ย หยับที่พึ่งทางใจเราเนี่ยเป็นพระพุทธศาสนาเนี่ยดีแล้วครับ
ครับ ครับ
แต่ ควรจะมีแนวทางคือหรือ guideline ให้เรา
อืม
ลองดูครับลองลองลอง ไปหาแม่ชีดูครับแล้ว
อืม
ท่านจะรู้ว่า พุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณเนี่ย
อืม
เทวานุภาพเนี่ยมีจริงๆครับ
อืมครับคุณผู้ชม เอาอย่างนี้ครับมีคนโทรมาถามว่าระเบิดฟรีเมื่อไหร่ผมบอกได้เลยโทรมาถาม ถ้าวันไหนมีการระเบิดดวงเข้าไปเลยครับแต่ต้องโทรมาถามก่อนนะครับแต่ว่าผมบอกตรงนะครับคุณผู้ชมอย่าไปฟรีเลยครับห้าบาทสิบบาทร้อยบาทสองร้อยบาทก็ทำบุญกัน
ครับ
เหมือนน้องเขาครั้งแรกนี่รับสารภาพทำกี่บาทอะ
ผมทำไปห้าสิบบาท ตอนนั้นไม่มีตังค์ไปครับ
เดี๋ยวนี้ได้ข่าวว่าฟักแบงค์ม่วงแล้ว
เริ่มครับเริ่มดีขึ้น
เริ่มแล้ว เริ่มดีขึ้น
เริ่มดีขึ้นครับ
อ่ะเห็นไหม เริ่มดีขึ้นเพราะนั้นเราอยากจะบอกคุณผู้ชมว่านี่แหละครับโทรมาถามเบอร์นี้ก่อนไม่ต้องแย่งกันโทรนะครับจดวันนี้จดไว้ ตั้งสติให้ดีวันนี้ไม่มีการจุดเทียนข้างหน้าแต่อยากให้คุณเอาไปจุดเองที่บ้านเพราะเราบอกแล้วว่าการจุดเทียนนั้นให้คุณผู้ชมจุดและอธิษฐานดีๆตอนนี้เราพิเศษเฉพาะแฟนรายการก็คือ
ครับ
เฉพาะแค่อายุและบวกหนึ่งไป
ใช่ครับอายุบวกหนึ่ง
แต่ควรประมาณ เจ็ดถึงสิบ วัน
ใช่ครับ
จะเห็นผลนะครับก็วันนี้สุดท้ายแล้ว นะครับผมประวิตร ปิยะภัคพงศ์ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนสัปดาห์หน้าในช่วงแรกเนี่ย ใครชอบประเภทชอบดูดวงอ่ะอาจจะมีคนลูกศิษย์แม่ชีเอามาดูดวงให้คุณผู้ชมได้ดูฟรีวันนี้อาจจะไม่ได้ดูดวงแต่การดูดวงเป็นสิ่งที่ดีเป็นแนวทางที่ดีแต่ไม่ได้หมายความว่าดูดวงแล้วชีวิตคุณจะพลิกได้ ไม่จำเป็นครับคุณต้องแก้คุณต้องทำเท่านั้น และที่สำคัญคือฝากไว้ว่าต้องปฏิบัติ
ครับ ต้องปฏิบัติด้วยครับ
ครับถึงจะ พลิกชีวิตครับวันนี้ผมสองคนต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ
ใช่ครับ